โอ้สุดยอดเลยเสียงดังฟังชัดเลยแทนทะเลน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  หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้โห หากว่าเรากำลังสบายจงขันเสียงไก่ ไปพร้อมเลยค่ะกิจกรรมที่ยี่สิบสอง
กิจกรรมที่ยี่สิบสองจุดประสงค์อ่านข้อความแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องคำชี้แจงอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม รวยลื่นและอาศัยมีอาชีพเกษตรกรรมทำไร่นาสวนผสม เลี้ยงกบ ปลาช่อนปลานิลปลูกผักคะน้า ผักชะอม
ขออาพาพาก็ผักชออาชะ
โอโออมอมผักชะอม
ผักยี่รา
ผักยี่หร่า
กล้วยน้ำ
กล้วยน้ำว้า แตงไทยผักชี และเพาะเห็ด ตาเฉยไม่ใช้สารเคมี กำจัดศัตรูพืช เพื่อ
เพื่อการ
เพื่อการอนุรักษ์
อนุรักษ์ เอาใหม่เพื่อการอนุรักษ์ดิน
เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำให้มีความ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
อ่าให้มีความอุดมสมบูรณ์
ให้มีความอุดมสมบูรณ์
เอาอ่านตามครูนะคะตาเฉอย
ตาเฉอย
ใช้น้ำยาชีวภาพ
ใช้น้ำยาชีวภาพ
และปุ๋ยอินทรีย์
และปุ๋ยอินทรีย์
ทำให้ผักปลอดสารพิษ
ทำให้ผักปลอดสารพิษ
ให้ผลผลิตดี
ให้ผลผลิตดี
มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
เป็นที่ต้องการของตลาด
เป็นที่ต้องการของตลาด
ทำให้ตาเฉอย
ทำให้ตาเฉอย
ขายผักได้ราคาดี
ขายผักได้ราคาดี
มีรายได้
มีรายได้
ใช้จ่ายในครอบครัว
ใช้จ่ายในครอบครัว
อย่างพอเพียง
อย่างพอเพียง
ตาเฉอยและรวยรื่น
ตาเฉอยและรวยรื่น
จึงมีความสุขแบบยั่งยืน
จึงมีความสุขแบบยั่งยืน
ครูฤทธิ์คะขออีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะอ้าว รวยเรื่นและตาเฉย
รวยรุ่นและตาเฉย
มีอาชีพเกษตรกรรม
มีอาชีพเกษตรกรรม
ทำ
ไร่นาสวนผสม
อ่าสวนผสมนะ ต่อไปค่ะ
เลี้ยงกบปลาช่อนปลานิลปลูกผักคะน้าผักชะอม ผักยี่หร่า
เก่งมาก อ่านชื่อผักออกแล้ว
กล้วยน้ำว้าแตงไทยผักชีและก็เห็ด ตาเฉยไม่ใช้สารเคมี กำจัดศัตรูพืช เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำให้มีความสุข สมบูรณ์
มีความอะไร
มีความสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
อ่านานาน่าจะได้รางวัลนะ เดี๋ยวอ่านจบมีรางวัลเลยค่ะ เสียงดังฟังชัด โอเคค่ะ
ตาเฉย ตาเฉยใช้ ใช้น้ำยาชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ผักปลอดสารพิษ
อะไรนะอะไรนะ
ปลอดสารพิษ
โอเค ของเรา นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังดีๆนะคะควรที่จะปลูกผักปลอดสารพิษ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ควรที่จะปลูกผัก ปลอดสารพิษตาเชยปลูกอะไรบ้างคะดูในนี้ปลูกอะไรบ้างคะ ปลูกอะไรบ้าง ปลูกอะไรคะ
ปลูกผักชี
ผักชีอยู่ไหนคะ อ่าปลูกผักชีปลูกกล้วยน้ำว้า เอ๊ะ คนไอผลผลิต เป็นยังไงดีไหม
ดีมาก
ทำไมถึงดีเพราะใช้อะไร
เพราะใช้อินทรีย์
โอเคค่ะแล้วเป็นไงอีกนำนำผลผลผลิตไปขายที่ไหนคะ
ตลาด
ถ้าเราขายผลผลิตจะทำให้เราเป็นยังไง มีอะไรคะ
ความสุข
อ่ามีความสุขเพราะว่ามีรายได้ใช่ไหมคะ อ่ามีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวก็จะมีความสุขใจมีเงินใช้ก็จะมีความสุขแบบยั่งยืนเลย แต่ทั้งนี้เราจะต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน นั่งตัวดีค่ะก้าวนั่งดีๆค่ะ ต้องขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนด้วยนะเราถึงจะมีความสุขแบบยั่งยืนเอามาตอบคำถามข้อหนึ่งถามโจโจทย์ถามว่าอะไรคะ
จงบอกชื่อผักที่ตาเฉยปลูกมาสามชนิด
อ้าวเอาอีกครั้งหนึ่งจง
จงบอกชื่อผักที่ตาเฉยปลูกมาสามชนิด
เขียนลงไปเลยค่ะเขียนชื่อผักสามชนิดลงมาค่ะ
ที่ชอบผักชีได้ไหมครับ
เขียนมาเลยค่ะดูในเนื้อเรื่องค่ะว่ามีผักอะไรบ้างลอกลงไปเลยค่ะ เขียนชื่อผักมาสามชนิดค่ะใครจะใช้ผักอะไรก็ได้นั่งตัวตรงๆค่ะเล่นนั่งอย่าเล่นนะคะเขียนไปเลยค่ะขยับออกมาอีกค่ะขยับออกมาอีกอ่าเขียนเลยค่ะ ชื่อผักสามชนิดเขียนมาได้เลยค่ะ เขียนมาเลยค่ะผักสามชนิดนักเรียนคะกล้วยน้ำว้าเป็นผักไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นักเรียนกล้วยเป็นผลไม้นะคะ นักเรียนอย่าเขียนกล้วยน้ำว้ามานะ อ่ามีผักอะไรบ้างที่อยู่ในเนื้อเรื่องมีเยอะเลยค่ะ ยี่หร่าก็ใช่ ยี่หร่าก็ใช่ผักชีก็ใช่ ผักชะอมก็ใช่ ผักชะอม ชะอมชาชะเอาโอโอโอมาอมชะอม เขียนเลยค่ะ
ครูครับผมเอาเห็ดด้วยได้ไหมครับ
เขียนลงในเนื้อเรื่องเลยค่ะดูในเนื้อเรื่องว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนเขียนจากเนื้อเรื่องดูตามเนื้อเรื่องเลยค่ะว่ามีผักอะไรบ้างหาดูเองแล้วก็เขียนได้เลยค่ะ เขียนได้เลยค่ะเขียนลงไปเลยค่ะ ให้นักเรียนคิดเองตอบเองค่ะ คำตอบจะมีอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะคะ คำตอบมีอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะคะ ครูฤทธิ์ขาถือกล้องมาดูเด็กเขียนเลยค่ะ อ่าครูฤทธิ์ขามาดูคนเก่งเขียนค่ะ อ่าครูฤทธิ์จะแพนกล้องมาดูที่เรานะคะเขียนได้สวยนะลูกนะ อ่า สวยมากเลยค่ะ อ่ามาดูคนเก่งสวยค่ะ เขียนเสร็จหรือยังคะ อ่าดูตรงนี้ก่อนเขียนเสร็จหรือยังครับ โอ้สวยเลยอ่านโจทย์ข้อสองค่ะอันนี้ชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรลูก
พี่กรสอนสุขครับ
อ่านี่กรสอนสุขเก่งมากเลยค่ะเอาอ่านให้แม่ฟังหน่อยรวยรื่นอะไรเนี่ย
รวย
เอามือชี้ด้วยลูกเอามือชี้ด้วย เอามือชี้ข้างล่างเนี่ยรวยรื่น
รวยรื่นและตาเฉยมีอาชีพ
เอามือชี้ใกล้ๆลูกมีอยู่ตรงนี้อ่ามี
มีอาชีพเกษตรกรรม
อ่าเก่งมาก
ทำไร่นาสวนผสม
เก่งมากค่ะ
เลี้ยงกบ ปลาช่อน ปลานิล ปลูกผักคะน้า ปลูกชะอม
ผัก
ผักยี่หร่า
อะไร เก่งมากปรบมือให้นิกรสอนสุขด้วยค่ะอ่านเก่งมากเลยค่ะ อ่ามาดูนานาค่ะ เพราะเหตุใดเพราะเหตุใดผักของตาเฉอยจึงขายได้ราคาทีเพราะอะไรเพราะปลอดสารพิษอ่าเขียนไปเลยค่ะเพราะปลอดสารพิษ เพราะผักปลอดสารพิษใช่ไหมคะ พอรอเพราะใส่คำว่าเพราะก่อนนะคะ อ่ะหนูจ๋าชื่ออะไรนะลูก
หญิงธนกรสุขาค่ะ
อ่าลองอ่านให้คุณครูฟังก่อนค่ะเอามือชี้ข้างล่างเลยค่ะ
รวยลื่น
รวยรื่น
และตาเฉื่อยมีอาชีพเกษตรกรรมทำไร่นาสวนผสม เลี้ยงกบ และปลาช่อนปลานิล ปลูกผักคะน้า ผักชะอมผักยี่หร่า
พอแล้วค่ะเก่งมากนักเรียนค่ะปรบมือให้นานาด้วยค่ะ อ้าวข้อสองเขาบอกว่าเพราะผักปลอดสารพิษเพราะผักปลอดสารพิษมีอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วค่ะเพราะผักปลอดสารพิษเจอไหมคะ อ่าหาอยู่ในเนื้อเรื่องค่ะเพราะผักปลอดสารพิษเสร็จหรือยังคะ เพราะผักปลอดสารพิษ อยู่ในเนื้อเรื่องก็มีค่ะเพราะผักปลอดสารพิษ เอ่อข้อสามล่ะข้อสามข้อโจทย์เขาถามว่าอะไรคะข้อสาม เพราะเหตุใด ผักของตาเฉื่อยจึงอะไร เพราะเหตุใดตาเฉื่อยและรวยเรื่อนจึงมีความสุขเพราะอะไรคะ
เพราะว่า
เพราะ
เงินใช้จ่าย
อ่ามีเงินใช้จ่าย
ได้ดี
อ่าเขียนเลยค่ะเพราะมีเงินงอเงินเงินเงินมีเงินใช้ ในครอบครัวมีเงินใช้จ่ายก็ได้ เขียนไปเลยค่ะพอรอเพราะเขียนพอรอเพราะก่อน ฮะ
ชีวภาพเหรอครับ
เพราะอันนี้ค่ะเพราะอะไร เพราะ ผัก ปลอดสารพิษอ่าเพราะผักปลอดสารพิษ นี่ค่ะรูปตรงนี้ค่ะเพราะ เพราะอะไรเพราะ ตั้งแต่ผักปลอดสารพิษตรงนี้ค่ะอืมพอพึ่งขึ้นเลยค่ะเพราะผักปลอดสารพิษ เพราะผักปลอดนี่ค่ะตรงนี้นะลูกนะ ผักปลอดสารพิษลอกไปเลยค่ะตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่า เจอไหมลูกเจอไหมครับตรงนี้ออกเลยแล้วก็ลอกจากตรงนี้ไปตั้งแต่พอพึ่งนี้นะผักปลอดสารพิษเออ เสร็จหรือยังเอ่ย อยู่ในเนื้อเรื่องค่ะอยู่ในเนื้อเรื่องหาดูเลยค่ะผักปลอดสารพิษหาดูในเนื้อเรื่องนะคะ ข้อสุดท้ายเพราะมีเงินใช้จ่าย มออีมีงอเออเงอเงินเอาเงินมีเงินเพราะมีเงินใช้จ่ายมออีมีมออีมี งอเออเงอเงินเอาเงิน อ่ามีเงินใช้จ่ายชอยใช้ใช้ไม่โทรใช้ ไม่ม้วนนะคะใช้อ่ะไม่ม้วนนะลูกนะ เพราะมีเงินใช้จ่าย เพราะมีเงินใช้จ่าย จออาจาจายอจายใจไม่เอกจ่าย เพราะมีเงินใช้จ่ายพอเพียงก็ได้เอาพอเพียงใส่ลงไปด้วยตั้งแต่พอพานตรงเนี้ยเออพอเพียง เพราะมีเงินใช้จ่ายพอเพียง ใช้จ่ายจออาจาจายอจายใจไม่เอกจ่ายพอเพียงเนี่ยพอเพียง พอเอาพอเนี่ย พอมีเงินใช้จ่ายพอเพียงมีเงินใช้ พอเพียงก็ได้เอาพอเพียงใส่เลยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตั้งแต่พอพานพอเพียง อืม เสร็จแล้วยังเอ่ย เพราะนี่ไงเพราะไงผักปลอดสารพิษเอาตั้งแต่พอพึ่งตรงเนี้ย อ่าลบออกลบออกเอาปลอดตรงนี้ออก เอาตั้งแต่พอพึ่งนะลูกนะผักปลอดสารพิษโอเค ไหนใครเสร็จแล้ว ไหนลูกมามาดูดิ สารรอเรือด้วยค่ะรอเรือเนี่ยเนี่ยสารพิษรอเรือ แก้ไขครับ
เออลอกถึงตรงนี้
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรครับ ฮะ
ธีรพัฒน์แสนคำ
แสนคำ เสร็จหรือยังลูกคะ เสร็จสักอันหรือยัง
ยังครับ
อ่าคุณฤทธิ์ขามาดูผลงานนักเรียนค่ะ ดูสร้างและพัฒนาขึ้นมา สำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุลากันค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังเขียนค่ะเขียนให้สวยเลยลูกแม่ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ผักปลอดสารพิษอยู่ตรงนี้ ผักปลอดสารพิษอ่ะลบออกเขียนให้ติดกันลบออกค่ะ เอายังลบลบออก นี่ค่ะ มาอีกคนนึงแล้วค่ะนี่ค่ะ นักเรียนก็จะเสร็จไม่พร้อมกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการอ่านการเขียนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องครูพันธุลากัน นักเรียนขาใคร เสร็จหรือยังลูกแม่ เยี่ยมมากเลยค่ะเสร็จอีกหนึ่งคนแล้วค่ะครูฤทธิ์ค่ะมาดูผลงานของลูกค่ะ นี่ค่ะ ชื่อ โอเคค่ะอ่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็อาจจะมีบางคนที่เขียนสะกดผิดบ้างเล็กน้อยก็ปรับแล้วก็พัฒนานักเรียนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เสร็จหรือยังคะ ค่ะครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะถ้าใจเราเกินร้อย มุ่งมั่นพัฒนาในการพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมี ความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็สู้ๆนะคะอย่าท้อถอยโดยเฉพาะครูที่สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้นะครูอมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้แก้ไขปัญหาช่วยเหลือนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นะอุทิศทุ่มเทเสียสละนะคะ รักนักเรียนเหมือนลูกเลยนะ นักเรียนก็จะรักเราด้วยก็เหมือนกับว่าครูรักเด็กเด็กรักครูนะคะ มีความรักความผูกพันกัน นักเรียนก็จะ มีความสุขมีความอบอุ่นแล้วก็อยากมาโรงเรียน ทำให้เราสอนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะขึ้นอยู่กับ ความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ อ่าอันนี้เขียนให้ติดกันด้วยลูกเขียนให้ติดกันนะลูกแม่นะนี่ค่ะ นะลูกๆอยากอยากนำเสนอผลงานค่ะครูฤทธิ์ค่ะนี่ค่ะ อ่าบางคนเขาก็ยังเขียนหนังสือ ห่างๆเว้นระยะห่าง อ่านี่ค่ะก็ต้องบอกลูกๆว่าให้เขียนติดกัน เป็นประโยคนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
เยี่ยมมาก